สวัสดีครับ พบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผม วันนี้ผมเดินทางมาตรงสามแยก วังน้ำวนนะครับ วัดพนัญเชิงเลยนะครับผมมารอถ่ายเรือ แต่ก็ถือว่าโอเคครับโชคดีครับ เจอเป็นเรือเบานะครับผม พี่เสียงก็ขึมมาเลยนะครับผม นะ สุดยอดเลยครับผม เรือสีสันสวยงามนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมซูมให้ให้ใกล้ๆนะครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ เป็นเรือเบานะครับผม น่าจะเป็นเรือดินเรือทรายมาเอาดินกับทรายครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับ เรือลำนี้เขียนว่าบางปะมา คุ้นๆนะครับ เหมือนเรือที่ อยู่ตรง โกกทรายของบ่อทรายกิมซอ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ ผมเคยเจอพี่ท่านหนึ่งได้ถ่ายไว้ใน TikTok นะครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับจำได้เลยครับผม เป็นเรือดินเรือทรายของโกกทรายกิมซอนะครับ ครับผม เนี่ยครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เคยเจอพี่อยู่ใน TikTok คนหนึ่งนะครับ เนี่ยครับผม เรือสวยครับ สีสันสวยมากเลยนะครับผม ตอนนี้พี่เดินทางขึ้นไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ขึ้นไปทางโผงเพงป่าโมก ครับผม เดินทางปลอดภัยครับพี่ นะครับส่งเสียงคำรามนะครับผม มีเรือโป๊ะเปล่ามาทั้งหมด สี่โป๊ะนะครับผม สุดยอดเลยครับพี่ โอเคครับผม เดินทางปลอดภัยครับพี่